อยู่ในเกม Roblox นี้เล่นกับพี่เฟียอยู่ใน 99 คือในฟอร์ไนท์ ตอนนี้เรา
น้องกัน
เล่นพี่เฟียอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ไม่รู้เหมือนเล่นเกมไหมครับเลยก็ไม่รู้แต่เล่นเกม Roblox
กันมาดูอาหารหรือให้ท่านผู้ชมมาดูอาหาร
โอเคท่านผู้ชมดูนี่ ผมจะตบตูดพี่เฟีย
ตบตูดน้องกันปิ้ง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 
โอเคเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยเรียกว่า99เดือนในสปอร์ไลท์ โอเค เอามีหนังหมาป่า
กันมาช่วยพี่ฟังกระต่ายหน่อย
อะไรก็ไม่มี
พี่ได้ขากระต่าย
พี่เฟียเดี๋ยวพี่กันนะ
มันพี่ได้ขากระต่าย มันอย่ามาเอาขากระต่ายพี่นะ
ไม่เอาหรอกใครเขาจะเอา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียกบไหม ผู้ชมได้เสียกบไหม
ไปกิน
หิว
รีบมากินกัน อาหารกองเต็มเลย
เอาไป กินให้หมดเลยกินให้หมดแคมป์เลย
สัญญา
หิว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 ขนม มีหนังหมาป่าไหม หมดแล้วเชียว
กันหนูอยากกินให้หมดแคมป์นะ
ไม่กิน แค่ต้องเติมไฟนะท่านผู้ชม
ตีของตัวเองกินหมดทุกอย่างนะมึงนะ
ทำไมของหนูอ่ะ
ไม่เปิดเผย
โอ้ผ่านแล้ว
ของนี้ เอา
โอ้เจออีกอันหนึ่ง ผู้ชมเราจะเจอ นี่ เออ ก็แตก
อะไรกัน
ไม่มีอะไร
ไม่พี่เจอโค
ฮะโคบ
ห้ามเข้าไปใกล้เด็กครับ
ได้ยินบอกว่าโคบ
ไปไม่ช่วยพี่หนูช่วยหน่อย
มาแล้ว
ไม่ต้องช่วยหรอก ของดี ได้ขวาน
ที่พี่เฟียก็ไปเลยที่ทีแล้วก็เติมไฟเสร็จแล้ว
ในการที่หาแคมป์ตัวเองไม่เจอ
คุณผู้ชม
มันที่ที่กดมันเกินมา
ท่านผู้ชมพี่เฟียหาแคมป์ไม่เจอ
เจอแล้ว
ใช่เออ สักขวานเหรอแต่ก็ยังไม่ได้
ก็ใช่ไงที่ไปที่หอนั้นน่ะ
หอคอยไหนอ่ะ
นี่ที่มันตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่แหละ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 
เฮ้ย ไอดูอีเวนต์อีกแล้ว
อีเวนต์อะไรที่ไม่เห็นน่ะ ทำไมพี่ไม่เห็นน่ะกัน
พี่เฟียกดปุ่มข้างล่างตรงตัวของเราพี่เฟียก็เลยไม่เห็นอีเวนต์ ห่วยแตก
ตอนกลางคืนแล้วไม่กลัวกันเหรอเนี่ย
ไม่กลัวหรอกครับพ่อ โอ้โห หิวหิวหิว ได้แล้วสีแล้ว
นี่เจ้ากระต่ายมาแล้วให้ฉันกินดี
ไหนกวางมันจะมาเนี่ย
เมื่อไหร่เจ้ากวางมันจะมา
แต่เจ้ากวางมันนอนดึกอยู่
เด็กคนนี้ ชื่อว่าแฮนดี้ นั่งอยู่กลางป่าแล้วก็กวางตัวหนึ่งมาจับเขาไปแล้วก็ไปขังในกรงสีแดง
ไอ้กวางที่โดนนี่ไอ้กวางแม่ของเด็กเนี่ยที่โดนจับเอาไปทดลองทำไมไม่ปาลูกกระเด็นออกไปนอกโลกให้ไปให้ทะลุหลังคาบ้านตัวเองเข้าข้างในไปเลยฮะ เฮ้เวอร์ ไป เลยนะ
บ๊ายบายเพื่อนๆนะ
ไม่ เดี๋ยวนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้นะนี่เฮ้ยเอ้ย จะลงทำเพื่อเขา เออเออ เออ
โหของกินกระเด็นออกไปเยอะมากเลยอ่ะ กันของกินเราเยอะมาก ใช่ไหมกัน
ใช่
เราหิวอีกละ หิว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 
อะไรคะ เอาพี่เปีย ก็เจอพี่เปีย ก็จะบอกเลยบางอย่างข่าวร้าย
ว่า
มันก็เจอข่าวดี
ข่าวว่า
น้องมันก็เจอเด็กเด็กเด็กไดโนที่อยู่แล้วก็เด็กตัวสีฟ้าที่อยู่ ตรงนั้นอ่ะ
เจอเด็กไดโนเหรอ
เฮ้ยนี่อุ้ยเฮ้ยจะหมุน
เจอไดโนเหรอกัน
เอา baby ไอตัวนี้ไอตัวที่เราหาเนี่ยไดโนตัวเนี้ย ไอตัวที่ชื่อว่าไดโน
เด็ก แต่พูดชื่อมันก็ได้ว่า ขอสมมุติได้นะว่าชื่อมันว่า
อะไรอ่ะ
แฮตติ้งอ่ะ
แฮปปี้เหรอ
ใช่ น้องกันจะต้องไปหาแฮตติ้งให้ได้นะ
ตัวกลายเป็นสีเหลืองอ่ะ
นั่นไงพี่เจอแล้ว
ไหน
เนี่ยกรงมันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็เห็นตัวสีฟ้าเลยเฟียเราไปฆ่ากันไหม
ป้าเริ่ม
เดี๋ยวก่อนพี่เฟียอยู่ข้างบนนั้นก่อนนะ มาแล้วเทพเจ้าเทพเจ้ามังกรมาแล้ว
เว้ย
พี่เฟียช่วยด้วยเลือดก็จะหมดแล้ว
ไปไปที่เต็นท์ เอื้อกัน กันตายยัง
ยังเลยก็ดีไม่ได้เต็น
มาช่วยพี่หน่อย
โอเคเดี๋ยวช่วยพี่เฟีย
มาชุบหน่อยแล้วมาชุบ
โอเคเดี๋ยวก็ไปชุบ
น้องกันมีที่ชุบหรือเปล่า
ไม่
โอ้ยกันนะ
พี่เฟียเราต้องรีบไปก่อน ไม่งั้นเราจะโดนฆ่า เดี๋ยวก็ช่วยเอง
ไปเอาอาหารมาด้วยไปเอาอาหารมา โอ้ไม่นะ กันหนี
โอเคหนีอีกคน
เอาจะลงเอาพี่ลงทำไมเล่า
เออก็ไม่ได้แล้วก็อยู่รอไม่ได้แล้วก็จะตายเหมือนกันตลอดอาหารไม่เหลือแล้ว